สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซลแอนแอนและเซลมดจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับผมวันนี้เราจะพาลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันครับเป็นเป็นยันมา อี เอฟ เจ็ดสองห้า ทีนะครับผมยันมาตัวนี้ครับจดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับ เรามาดูตัวรถกันใกล้ๆครับผม แบบสวยๆเดิมๆนะครับผม <coughs> ดอกยางสี่เส้นยังสวยๆอยู่นะครับ วิดีโอด้านหลังยังไม่ได้ใช้ครับด้านหลังเดิมๆเห็นยกแน่นๆครับผม แต่คุณลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจนะครับรถไถยันมา อี เอฟ เจ็ดสองห้า ทีนะครับผม ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับ รถคันนี้ไปในราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเบอร์โทรก็ตามนี้ครับศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ดนะครับ อ่ะเรามาดูการขับเคลื่อนแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์นี่ครับผม เครื่องนิ่มๆติดง่ายๆครับ เดินนิ่มๆเครื่องเกียร์ดีครับผมไม่รั่วไม่ซึม ย้ำอีกครั้งนะครับผมถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจนะครับรถไถยันมา อี เอฟ เจ็ดสองห้า ที นะครับผมรถคันนี้มาในราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ Channel แล้วก็ เพจร้านด้วยนะครับผมบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับผมขอขอบคุณครับ